Coin. Coin. นอนนะลูก
กลางคืนมากกับบ่ได้อยู่พี่น้อง <coughs> บ่าวใจกับพ่อพากันไปเยื่องอัน เยื่องเขียดพี่น้องเอ้ย
<coughs> สบายดีพี่น้อง
เป็นได้ยาย อาการ
อาการก็ขึ้นอยู่วางคำนี่ ขึ้นก็ หาวเอื้อมออกกะไข้แน่กะลง ถึงหาวถึงเอื้อม
เดี๋ยวสิคล้ายๆแน่มันบ่
มื้อนี้ขึ้นเทื่อเดียว
มีขึ้นมีลงพี่น้อง
ขึ้นมันก็แย่ขึ้นมาโลดแล้วเฮ้ยในท้องมันก็อืดขึ้นนั่นแหละ
จอบมาเลยคุณแม่เงี้ยวเงี้ยวมาก
โอ้ยตกจะลูก โอ้ย เออ ปิ่น
แต่อีตนนะเด็กหน่อย ให้ปากกลับมาเลยแม่ ให้ปากกลับมาเลย
ไปไหว้พระน่ะลบหน้าลบหลังอยู่ทางหลังพอ เกี่ยวหอกเกี่ยวหอก
<laughs>
<laughs> โอ้ยลูกหละ <laughs> เบิ่งลูกละ มึงลูกผมบ่ให้เฮ็ดแต่กุมหัวลง เฮ็ดจ้ะแน่ขวดเหี่ยเบิดเลย อุ้ยเหี่ยบักลายสุกก่อนกันละมาเบิ่งเบิ่งล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เว้ย โอ้ย
ก็กำแหน่น
เอาไปหาพ่อมึงบ่นั่นน่ะเอาไปไปจักหน่อยก็เลือกแล้วกูกับเขาละ
มันก็บ่มันก็เศร้าได้นะแต่มันเล่นมันก็หูคือกัน มันขับรถไปปะจะซ้ำเนี่ย
ไป มันก็เกี่ยวมาอีก
<laughs>
<laughs> เหี้ยไปเลยผู้ มามา
ละละละ ละ
สิดึงอีหยังพระมีดพระ เอาไปนะ
พี่ลูกข้ามแพงไหม
มันสิจักหยัง
ก็แต่ยังว่าน่ะ น่ะยังบ่แล้วเอาประมาณว่า ให้เฮ็ดซอยโอ้ยตดอุ้ย
มานะโตด <laughs> เออ
เออ ถ้าดอกไข่ก็บ่มีแล้วบ่มีให้มึงถูบละกี่เอ้ยไปโลดนะฮะ
แม่นให้มันจบไปลูก
แต่เก่าใน ถ้าไปหาละแม่และแตกและจักหน่วย เอามาแหนกอดจนหลุดมือปอกมื้อนั้น พอดีแตกสองหน่วยอยู่กี่เห็ด <coughs> เฮาคาดแต่เฮ็ดเวียกอ้วนบ่ได้ฮอดไข่ละแหนถิ่มพร้อมอีกเปลี่ยนสิขึ้นเทิงแล้วขึ้นเทิงแล้วแม่ ไปแล้วบัว ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ยที่เป็นห่วง ทั้งเป็นห่วงยายเงิงทั้งเป็นห่วงอัน พ่อสาวสุยขอบบุญขอบคุณหลายๆ <coughs> ที่ฮักแพงครอบครัวแม่ยายเงิง
แม่ โอ้ นี่ไป
มาหลายคน
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าเลย
ไม่อย่าง
ของยังแหละ
เตะแป้นพวกเอ้ยโลบบ่เริ่มโลด
โอ้ใครลูกกูล่ะ ฮะ
อืม
เออเขาเห็นบ่ลูก
ไปเจ็บเอ้ย
เพิ่นเจ็บเพิ่นเจ็บเติดเติดเติดไปแหละ
โอ้ย
<laughs> ที่แค่นั้นแหละพี่น้องเพิ่นมีเจ็บมีปวดบ้างเล็กน้อย ไปหาพ่อใหญ่ได้เติดเติดเติดไปเลย
เออ
ตีลังกาเถิมเลย
เอ๊ะต้อง
มาทีบไปใช่แล้วนี่มาทีบอาบน้ำบ่
อาบน้ำ
เอ๊ะต้อง
อย่าพามาอีแมนมาเขาให้ไงมันไปพุ่นอยู่
กูอยากนอน
เออเอานอนเลยค่ะ นมก็แน่นะแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะลูกเอ๊ะ
อยู่
รอ
หวนอยู่เบิดมื้อเบิดเว้น
เมื่อคืนเหรอ
อืม
แมวแมว
จะเห็ดได้ไปแต่สิเศร้าบัดนี้จะครึ่งขนาดนั้นแหละ
แมวแมว เออ
เศร้าแล้วใหญ่ไปแล้วสำนี้ยังบ่เศร้าดอกเนาะพี่น้อง กำลังเว้าฮอดใจกับเราขอบุญขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่เป็นห่วงพ่อสาวซุยและครอบครัวแม่ยายเงิงและแม่ยายเงิงกำลังว่า
อืม แต่เพิ่นไปล้มตึงน่ะบ่ <laughs>
<laughs> บ่ลำถึง ก็เลยแล่นไปเบิ่งเพิ่นซะก่อน
เมบแต่เพอยู่
<laughs>
เฮ็ดได้บ่นั่งพี่น้องเอ้ย ไผเอากับเมื่อยย่างนำ
แต่ว่าพี่น้องโอ้ยอันพ่อสาวซุยก็เวลาเพิ่นเป็นเพิ่นก็เจ็บแรงบ่อยากให้เพิ่นไปเฮ็ดงาน
อืม
โอ้โหคันเลือกได้เราก็บ่อยากให้ไปเฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดมันผัด
แม่น อืม
คันบ่ซอกผัดบ่มาคันบ่หาผัดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
จักสิเฮ็ดแนวใด
คันมีแหน่ก็บ่อยากให้ไปเฮ็ดคือว่าแหละคันเจ็บส่ำหนึ่งก็อืม
คันแบบว่ามัน คันแบบว่าเรากุ้มเรากวมเบิดนะอันนี้ผัด
อืม อืม
มันผัด
พอดีกระเทินพี่น้องเอ้ย
มันพอดีกระเทินพี่น้องเอ้ยมันก็บ่พอสิครบเบิดทุกอย่างทั้งนั้นผัดก็เป็นครอบเป็นครัวอีกมันก็บ่ได้มีแต่พ่อกับแม่เนาะ
อืม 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 น้องนุ่ง
น้องนุ่งอีก
น้องก็ใครแน่แต่ว่าน้องก็ ผู้หนึ่งไปกรุงเทพแล้วยังผู้เดียวผัดเอาเมียมาอยู่ในเรือนนั่นแหละได้ลูกหนึ่ง
อืม แม่นพี่น้องเอ้ย
ได้
จั่งใดเนาะมันผัด
คันบ่ชอบผัดบ่มาคันบ่หาผัดบ่ได้จักสิเฮ็ดแนวใด คัน
ปากกัดตีนถีบไปหั้นแหละพี่น้อง
อืม
เจ็บก็คันเราคัน
คันว่าเจ็บผัดมันก็อยากยาคนผัดมีเหือมีแฮงมาผัดอยากเฮ็ดเฮ็ดได้
เออ แม่น
ใช้ในครอบครัวแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย คือกันกับนายเงิงนั่นแหละคันมัน
นั่นนั่นนั่น
ขึ้นแฮงก็ชึ่งอยู่แหละเอื้อมหาว
มากินว่านะ
เอื้อมหาวเบิ่
มาเลือกเขาได้แหละพี่น้องไข้แล้วพี่น้องเอ้ย
อืมใครแหน่
แต่ว่าโอ้ยมันผัด
เลือดขี้หินจังวะ
จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเฮา
คัน อันแม่เซาซุยกับเพิ่นบ่จักเป็นเบาหวานบ่จักเป็นข้อกินเลือด เพิ่น
เอาง่ายๆซะพี่น้องเอ้ยมันพอดีกระเทินมันบ่พอแบบว่า
เพิ่น เพิ่นบ่อยากเห็นหุ่งหั้นใด
มันบ่พอว่าสิกุ้มกวมฮอดทางนั้นนะพี่น้อง
อืม อืม
ก็บ่แม่นว่าเฮาบ่ให้ใช้ให้หยังเลยพ่อแม่ให้ใช้แต่พี่น้องก็มันก็บ่ถึงขั้นว่ามันสิไปกุ้มเบิดกูสิ่งกูอย่างหั้นนะพี่น้อง
อืม
อีกอย่างเฮาก็บ่ได้มีทางหา
อืม
เพราะอาศัยแต่ YouTube กับบ่าวใจเฮ็ดงานหั้น รายได้นะมันแทบสิบ่มีหั้นเด้พี่น้องมันแทบแบบ
อืม
เฮาก็ต้องรายจ่ายมันผัดหลายนะพี่น้องรายได้มันผัดน้อยนะเอาง่ายๆนะพี่น้อง
อืม อืมคันมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ช่วยนำนมยูกิก็ได้
แม่น แม่นก็ยังดี
มีผู้ใหญ่ใจดีก็เพิ่นช่วยเหลือนมยูกิแต่ละเดือน
วายคันบ่ได้
พอได้ เพิ่น พอได้กินนม หั้นแหละ
วาย ก็โอ๊ย พี่น้องเพิ่นก็รู้จักอยู่ดอกรายใช้รายจ่ายในครอบครัวน่ะ
อืมแม่น
แต่ว่าบ้านเรามั
หมามาเห่าอีถีบบ่
นผัดบ่ค่อยสิมีแบบ
เฮ้ย
มาเห่าอีถีบคือเห่าไผ
มันผัด คือจั่งนี้แหละนี่พี่น้องเอ้ย ตกถึงยามแล้งนี่ไงก็ช่วงนี้มันมีแต่บุญนะแม่
อืม
ว่าพื้นเวียกละการหลวงก็มีแต่เก็บพี่น้องเอ้ยเก็บคู่บ้านคู่เมือง
เก็บ เก็บก็เฮือนละพันพู้
แต่ว่า พื้นเงินเนาะมันบ่แม่นของเรานะพี่น้อง
อืม
ได้มามันก็เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมไปเรื่อยๆเงินบ่มีเจ้าของ
กิน แม่ชัด ซุยก็เลือกได้อยู่เพิ่นผัดบ่เห็นหุงฮอบ่เห็นหุงท
<laughs>
อใหญ่เงินผู้เฒ่านี่ซำซะว่าซั่นซะ
แล้วก็ ว่าพื้นเนาะพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็บ่ได้ช่วยแต่นมยูกิ แบบของซอกของใช้อิหยังเพิ่นน่ะพี่น้องเพิ่นก็ซื้อให้เราหั้นเด้พี่น้อง
อืม แม่น แม่น ก็เพิ่นก็ ให้กินหลายอันหลายแนว
แม่น
มาม่าน้ำปลาน้ำปูปลาแดกแป้งนัวในครอบครัวก็
โอ้คันบ่ได้เพิ่นก็ตายกันล่ะพี่น้อง
เออ คันบ่ได้เพิ่นช่วยก็ตายแย่คือว่าหั้นแหละ
เอาตรงๆ
เพิ่นก็พาก ซื้ออันนั้นให้กินอันนี้กิน
คันได้มาพี่น้องก็ว่าพื้นเนาะมันเพิ่นมีแนวเฮ็ดอยู่ซั่นน่ะนะคนเฮาเฮ็ดมนุษย์เนาะ มนุษย์มนาพี่น้องเอ้ย ว่าพื้นเงินคำหั้นนะพี่น้อง
อืม
อดแนวหนึ่งวัดแนวหนึ่งวัดแนวหนึ่งวัดแนวหนึ่ง จะได้ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆแล้วก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่าน
อืมที่มาเบิ่งมาส่งเนาะ
ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เพิ่นเคยช่วยเหลือมาพร้อมที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปกันเนาะ
อืม
ก็ขอบบุญขอบคุณให้อยู่ดีมีแฮงก็บ่เคย
แม่น สุขภาพแข็งแรงอืมบ
ลืมชาติประมาทคุณดอกพี่น้องยั่งจื้อยังจำเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่าเฮาก็ บ่ได้ ทักบ่ได้แชตไปหาไผดอกพี่น้องบ่เทื่อก็ เฮาก็ย้านเพิ่นยากเวียกยากงานพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่กล้าสิไปรบกวน
เฮาก็บ่ แม่นเฮาก็บ่ แม่น
เฮาก็รอแบบมีแต่คันเพิ่นแชตมาแล้วเฮาก็ตอบนานๆทีอะนะพี่น้อง
ลีลา
แบบเฮาก็บ่ได้กล้าว่าสิทักไปตลอดเด้พี่น้องเพิ่นก็ยากเวียกยากงานของเพิ่น
เฮา แม่นบ่กล้าแล้วเพิ่นมีเวียกมีงาน เออ ไผสิกล้า
คำ
อันนี้มันเป็นความรู้สึกจากหัวใจเลยพี่น้อง
เพิ่น อืม
แบบ แต่เฮาก็บ่เคยลืมดอกพี่น้องบ่เคยลืมบ่เคยลืมชาติประมาทคุณบ่เคยลืม
บ่ แม่นบ่เคยลืมบุญคุณเพิ่น
แม่น
คันหม้อแกงกะ
แม่ใหญ่เงิงเราจำได้เบิด
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
เฮาก็จำคือกันพี่น้องเอ้ย
หม้อแกงกับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น เสื้อผ้าหน้าแพรหน้าเงินกับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
อืม
มีหยังก็เพิ่นซอยมาหลายๆที่อยู่ที่นอนก็ได้ ซอยมาหลาย
โอ้คันผู้ใดติดตามเฮาตั้งแต่เปิดช่องน่ะฮู้เรื่องโลดแหละพี่น้องว่าเป็นจั่งใดต้นตอต้นกำเนิดขึ้นมานะพี่น้อง
อืม อืม อืม
ฮู้เรื่องโลดเนาะ
เบิดซุแนวเพิ่นซอยเหลือ
เพราะว่าเฮาถ่ายเฮาก็ถ่ายจากชีวิตจริงเนาะพี่น้องหั้นเด้
อืม
แต่ว่า <coughs> เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆก็ยังจื้อยังจำเบิดสุคนแหละเพียงแต่ว่าเฮาก็บ่ได้กล้าสิทักสิแชตไปหาเพิ่นนะ
เออบ่กล้าสิแชตไปหาเพิ่น
แม่น
คันเพิ่นเว้ามาเฮาก็
โอ้ยแฮ่ง
ตอบแฮ่งดีใจ
ดีใจจนด่องๆพู้นแหละพี่น้องแฮ่งฟ้าวตอบกลับไป
เออ เออ อันนี้นะบ่หานโทรหาเพิ่นเพิ่น
บางเทื่อ
จักเพิ่น
โอ้เพิ่นก็ยากเวียกยากงานน่ะ
ค่าเวียกค่างานเพิ่นก็ ไปเวียกไปงานเพิ่นเฮาก็บ่ กล้าว่าสิโทรไป แชตไปก็บ่ กล้าแต่เพิ่นแชตมาเฮาก็จั่งตอบ
ว้ายความดีใจนี่โจดบ่ให้เว้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
ถ้าเป็นห้องได้ก็พออยากฮ้องขึ้นวากๆพู้นแหละ <laughs> แม่ทิพย์เอ้ยแม่ทิพย์ไปทางใดน่ะ
อืม
อีแม่แม่นเลา ดอนแล้วบ่เราอาบน้ำนี่บ่แม่
โอ้ยมันก็ขึ้นมาแล้วแต่ว่าคือยัง
อืม
ไปสอบๆมึงดู โดนคือบ่โดน
แม่ทิพย์ อยู่ทางใดแหละ
ทางคันใด
อาบน้ำบ่
อาบน้ำก็เปลี่ยนเลย
สบายดีพี่น้อง
เมื่อยกู